โอเค ตัดแล้ว <laughs> Are you now is the one step สุดท้าย Children เด็กน้อย of Omicron นั้นจะได้ตื่นขึ้นมาแล้วมีพลังยิ่งใหญ่ I'm you touch is final is is fire ฉันให้พลังไฟและ แลกจิตวิญญาณ ฉันตัวแทนแห่งน้ำ ฉันตัวแทนแห่งลม และฉันก็ขอแลกจิตวิญญาณ และทั้งหมดทั้งปวง ฉันตัวแทนแห่งน้ำ Aqua is better of ฉันขอ ให้แก่ท่านโอมิคอนโอไอโอมิคอน ฉันก็เหมือนกันนะ สุดท้ายแล้ว Lighting อย่างนั้นนะไปแล้ว เพื่อต่อสู้กับพวกมนุษย์ฉันขอแลก แล้ว โอ้ยแลกหมด สุดท้าย ฉันคือหัวหน้าสุดท้ายมิเลีย เนียวลอด คือแก่นพลังงานทั้งหมดของโอมิคอนรวมตัว is stay เรียบร้อย แต่ถ้าไม่มีธาตุดินนี่ตายเลยนะ มันแข็งแกร่งมาก แล้วก็มันขาดธาตุพืช โอ้ มันจะกระทืบอะไรนักหนาไอ้สัตว์ อุ้ย อ้าว จบแล้วเหรอ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ แต่นั้นเยอะมาก เดินทางมาไกลมากพอสมควร Obed User is a lot is anyone become is working You did get me one to channel lock on my way in of the fight the Lord of Nemon มันคือ ขอทูลสารบัญของ Nemon ไงล่ะ Before you this building is on the side is this come the of Subek Nemon shall root free with your โอ้ Darkness แล้วทำให้โลกนี้มืดมน Nemon King ก็คือราชาของเราเนมอนท่านเอง โอ้ยเจ็บคอ ขอแห้ง จะกระทืบแรงหนาไว้สัตว์ นั่นไง อีกแล้ว ธาตุไฟ ไม่ได้ใส่น้ำมาเริ่มต้นเลยสิ I all your force ไฟ โอเค ตอนนี้แหละ ในเวลาต่อสู้แล้วเด็กน้อย ลุย อาจจะได้อะไรข้ามแล้วก็ข้ามฮะ โอ้ยกว่าจะถึงสุดท้ายต่อสู้กันอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ลอกเกือบหมดตี้ ใส่ไปก่อนเลย หวานเจี๊ยบ อ่อนแอ อ่อนแอ Level up level up ละ ธาตุน้ำ โอเคลุยกันเลย นี่ข้ามไอ้ข้ามได้ก็ข้าม โอเคเจอกันนี่แหละ ธาตุน้ำธาตุน้ำไม่ได้จัดเลยนะเมื่อกี้นะ โอ้ไม่ตันวะ โอ้ยหลบได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ สตันหน่อยโอเคหวานเจี๊ยบ ว่าเราต้องเล่นสายนี้กันแล้วเฮ้ยหลบได้มึงสตันอยู่นะ มึงสตันอยู่นะหลบได้ไงโอเค level up โอเคสู้เอาหน่อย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 ฮู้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 ธาตุลม ลมแพ้ไฟ เดี๋ยวมันสามารถธาตุลมได้บอกนะสกายมันคือโรด is over heaven world ไม่รู้ว่านี่แหละพลังของคนทั้งโลก ธาตุลม สตาร์หน่อย ยัง โอเคได้อยู่ได้อยู่ ไม่ตันดิ ไม่ตันว่ะ เอ้ยเหี้ยแข็งไงวะ อยากเพิ่มเลือดแล้ว นั่นแหละ เอามาแบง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  โอ้ทั้ง15อัน ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะนะอ๋อ มาวะ ธาตุอะไรวะสายฟ้า ไลติ้ง ต้องเป็นแล้วก็มีโอกาสที่ 99.99.99991% ที่จะชนะ เดี๋ยวกูอยากนอนแล้ว <laughs> ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ โอเคหวานเจี๊ยบ มาดิมาดิแกแพ้แล้วเนี่ย โอมิคอน โอ my way is เป็นไปไม่ได้ที่แกจะชนะ Fucking is the king ฉันคือราชาของทุกคนและนี่ก็ไม่มีอะไร เอาเน็ต ไอ้พวกหนูก็จ้อยล่อยแล้วที่มันมาสู้กับฉัน และแล้วแกนั่นแหละ is land ยอมเถอะ ยอมเถอะโอมิคอน You are dark must is fight is one ครั้งสุดท้ายแล้วฉันจะสู้กับแก I have you end ability มา จะเอาหรือเปล่า Are you ฉันเห็นแกสุดท้าย affect you จะทำให้แกหยุดเลย stun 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 ต้องหมอบต้องหมอบต้องหมอบชนะชนะชนะ เราก็ต้องเล่นกายภาพอยู่แล้ว 3,000 stun ต้องแลกหน่อยวะ เพราะมันโจมตีได้ทุกธาตุ โอเคหวานเจี๊ยบ โอ้โหหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับไม่ต้องทำอะไร โอเค แม็กเลย จบแล้วแหละ จบจบจบ โอ้โหแม่งเล่นมาตั้ง3 เดือน ยังไม่เหลือภาค2เลยนะเนี่ย แพ้แล้ว มันจบแล้ว IUS Nemon แล้วก็ทำให้หายไป ขอโทษไปนึง จากนั้นถอดพวกนั้นเขาก็ได้ปกป้อง ได้ เฮ้ย หลุดมาจากนั้นนี่หว่า เฮ้ยตื่นขึ้น ตื่น No lady is wake up มันไม่มีอะไรแล้วตื่นเถอะ โอเคแค่ตัวเดียวเนี่ยไม่ต้องไม่ใช่ทุกตัวเลย แคมเดียใจเย็นนะตอนเนี้ย ปลอดภัยหมดแล้ว You just save เธอได้ช่วยไว้ เธอได้ช่วยโลกเราแล้วจำได้ไหม I went see easy but this proofs of มันจบแล้วล่ะปิดทุกอย่างแต่ฉันมีอย่างที่จะบอก Human are you let is alright get to at bro of course เข้าใจแล้ว that is what to get well แล้วก็ในอนาคตนะ พวกมนุษย์อะแล้วก็เนียมอนอะ ทำไมไม่ ทำไมวะ This you can เธอรู้เลยไหมว่า ครั้งเดียวที่จากโอมิครอนมาแล้วก็มาเจอเด็กอย่างพวกเธอ Nara of the ท่านคือ Nara of the Forest ผืนป่า She refer of again his human is own war แล้วอยู่มานานแล้วโอมิครอนนั้น เฮแล้วก็ไม่สามารถควบคุมเธอได้ is year แต่เธอนั้นก็ได้รู้ตระหนักว่าและมีไอเดียที่จะ Nara aware is community เข้าการที่เข้ามาสู่สังคม เอ้า เฮ้ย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  จริงดิ ตัวแทนแห่งผืนป่า Obit of User นั้นได้ช่วยฉันไว้ King of Monster is be with from the Simber My father และ my is this back is อ๋อ your so far is my of you wish you adventure และได้การผจญภัยกับแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีตลอดมานะ If forget you let it never forget is my human friend และเป็นเพื่อนฉันจะมนุษย์เจ้ามนุษย์ จบว่ะ
Omnicron, the evil king of the Nexomon, has finally been vanquished.
โอ้โห เพิ่งจะเห็น และการต่อสู้ครั้ง
The Nexomon have been defeated,
สุดท้าย เนลอดนั้นก็ได้พ่ายแพ้
and our hero has become his rightful successor.
ให้กับเหล่า ฮีโร่ตัวน้อยเพราะ
Our world is saved,
และทำให้โลกนั้นไม่ได้เข้าสู่ยุคด้าน
and the darkness that threatened humanity is gone
มืด ทำให้
forever. At long last,
กลุ่มของมนุษย์นั้นได้อยู่สุ ขสงบสุขต่อไปครั้งสุดในการสู้สุดท้าย
all is finally good. Or so we thought.
Together รา โอรา อุราโอมิครอนปลดล็อกแล้วเป็นไงล่ะ เดินทางมาไกลผมเดินทางมาไกล โอเคครับซีนยาวๆไปฮะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะได้ตัดคลิปตอนเย็นๆ จบแล้วฮะ จบแล้ว อันนี้คือจบจริงๆ โอเค สำหรับ end credit ถ้าใครอยากดูก็ต้องไปหาดูช่องอื่นนะถ้าว่าช่องนี้แม่ง นานว่ะ ไอสัตว์ข้ามไม่ได้ด้วย <laughs> โอเคดูยาวๆไปฮะ มีความทรงจำนะมันหลายภาพเนี่ยไหมภาพนี้เราก็เจอ ภาพบนเราก็เจอ อันนี้คือภาพ cutscene ใช่ไหม แล้วก็มาเจออันนี้คนนี้นี่ไง เสีย อันนี้เลเวล อันนี้คือ บัลลังก์เลเวลหรือว่าคนทำนี่แหละ แล้วก็มาเจอพวกนี้ ไอ้พวกไอ้ไต่ฟ้า แฟนต้าป่ะแฟนด้าแฟนด้า แล้วก็มาเจอสายฟ้าใต้ดิน ต่อกันเลย จบเฉย แล้วก็ การเดียนตัวแทนธาตุดิน สู้กับการเดียน แต่ก็ยังดีนะมันไม่ได้มีปัญหาตอนท้าย หรือว่ามันน่าจะยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็มาเจอมาด่านหิมะ ทะเลทรายนี่ไม่มีนะนี่ไอ้การเดียนทะเลทรายแล้วก็มาหิมะ แล้วก็ มาเจอพวกโอเวอร์ลอด ถวายจิตวิญญาณ แต่ก็ดีนะใช้อันนั้นทีเดียว นี่ตอนสุดท้ายเราก็เพิ่งรู้ว่าเดน่าเป็นอันนี้กัน เอาลูกสุนัขมาทำไมเรา โอ้โหจบว่ะ เป็นภาพที่สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบอะ จบละ <laughs> ชอบไอเด็กคนนี้ว่ะไอเด็กหัวส้มทางขวา ไม่อยากอยู่นิ่ง ตัวประกอบ โอเค แต่ก็เกมนี้ก็มีภาค2ฮะแต่เด่น มันมีภาค2จบยัง จบแล้วใช่ไหม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ปิดละแล้วกดออกตัวไหนวะ <laughs> โอเคไม่ได้กดโหลดแล้วแหละเพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปได้ละ แล้วจากนี้เราก็ต้องทำอะไรฮะ delete เกมฮะเรียบร้อยตอนนี้ก็ปิดโปรเจกต์เรียบร้อยฮะเราจะไม่กลับมาเล่นอีกโอเคสำหรับที่นี้กินข้าวไปได้จุ๊บๆมา